4 ฟีเจอร์ใหม่ใน YouTube ใช้กันหรือยังนะครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำ4คำสั่งใหม่นะครับที่ YouTube เนี่ยได้ทำการเพิ่มเข้ามาเพื่อให้เราสามารถเปิดดูคลิปได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะมีคำสั่งอะไรบ้างนะฮะสมมติผมเข้าคลิปของเซียนเป็ดเนี่ยเนาะ คำสั่งแรกเลยนะครับก็คือการเปิดคลิปแบบเต็มจอนั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย ใช้ ดันนิ้วสวิปนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับ เป็นการขยายแบบเต็มจอ ส่วนการออกจากโหมดเต็มจอนะครับ หรือย่อให้เป็นจอเล็กนะครับก็คือ แตะนิ้วไปนะฮะแล้วก็เลื่อนไปทางด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ ต่อมานะครับคำสั่งที่3นะครับที่เพิ่มเข้ามาสำหรับเปิด คำบรรยายวิดีโอนะฮะเราสามารถเปิดได้ที่จากตัวคลิปเลยกดที่ CC นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะจะมีคำบรรยายเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่นะฮะกดปิดนะครับ แล้วก็คำสั่งที่4นะฮะก็คือการเล่นวิดีโอถัดไปอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆสามารถเปิดปิดได้จากปุ่มนี้เลยนะฮะจะอยู่ข้างๆปุ่มคำบรรยายเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะที่เป็นรูปตัวเพนะครับ ผมทวนนะครับ เต็มจอนะครับปาดนิ้วขึ้นข้างบนนะครับ สวิปด้านบนนะครับ ออกจากโหมดเต็มจอนะครับ สวิปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เปิดคำบรรยายนะครับ กด CC ตรงนี้นะฮะก็จะมีคำบรรยายขึ้นมาและก็ เปิดเล่นอัตโนมัติตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือ Android กับ iOS และใช้ แอป YouTube นะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ